วันนี้มาส่งมอบ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี มือสองครับ มือใหม่ยิงตรงมาจากเกาหลีครับ ไปลองรถอยู่ที่โชว์รูมคิมหันครับ วันนี้เอารถมาส่งครับ อ่า สภาพพื้นที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ดินดินทรายไถง่ายครับ อ่า เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ อ่า โอ้เหยียบเต็มรอบเลยครับ วนแล้วเวียงพร้อม <laughs> อ่า มือไม้มือไม้อ่าแหงร่องแหงมวนไปหนาครับผม อ่าแหงร่องแหงมวนไปหนา ไว้ล้วนขึ้นร่องวะ ร่องวะอ่า แหงร่องแหงมวนเหรอครับห้าศูนย์สี่ห้า ดี มือสองครับ รถคันนี้สี่ร้อยห้าสิบชั่วโมงครับ รถเก่าครับ จอดนานจอดเจ็ดปีครับ มาดูด้วยกันครับ เริ่มคล่องแล้วเนาะ เริ่มคล่องแล้วครับเนาะ โอ้ส่งไถงามขึ้นกว่าเก่าแล้ว เขาที่เขาทางแล้ว เดี๋ยวไปหลังลงอีกสักหน่อยครับ เกือบพอดีแล้วครับ เกือบสวยแล้วครับ เกือบพอดีแล้ว แต่ก็ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวไปหลังลงอีกนิดนึง ดินทรายอย่างนี้เราต้องปรับสปริงให้แข็งครับ ดินแข็งสปริงอ่อน ดินอ่อนสปริงแข็งนะครับ เออ ดินกับเสมอกันงามดีอยู่ครับพี่น้อง คนขับกับมือใหม่จักหน่อยครับผมกำลังเป็นครับกำลังเป็น บ่ว่ากันครับ คนเฮา บ่มีไผเป็นตะแหลกครับ ต้องฝึกต้องเรียนรู้ครับ ตอนนี้กำลังเรียนรู้ทำความเข้าใจรถครับผม กำลังเข้าใจรถแล้ว เลี้ยวก็เกือบพอดีละเกือบเป๊ะละ อันนี้ผ่านหก ซี เอ็ม ที ครับ ผ่านหก ซี เอ็ม ที โค้งใหญ่ครับ ไป ดินทรายครับไถง่ายง่ายสบายสบายครับ อ่า นะครับมาจากเกาหลีครับอ่า ก็ ซื้อมือสองครับ เงินผ่อนผ่อนสองปีครับ ก็ก็ตามคติที่คิมหันบอกครับ สู้เท่าที่ไหวใช้เท่าที่จำเป็นครับ อ่าตอนนี้รถมือหนึ่งก็ขยับราคาขึ้นอีกแล้วครับ อ่า มือสองนี่สนุกเลยครับตอนนี้อ่า ลองแล้วสนุกเลยนะครับ ผ่านบ่ครับคุณอ้อม
อ่านอยู่จ้ะ
ผ่านอยู่เนาะครับเนาะเออ กำลังมวนครับบ่ลงง่ายดอกนั่นนะครับเออ ขึ้นแล้วบ่อยากลงดอกว่าที่นี่มวนแหละครับ
มวนอยู่แล้วแรกๆที่บัดโดนไปบัดนี้ว่าโอ๊ยเมื่อย
ฝึกฝึก เมื่อยแหละครับกำลังฝึกกำลัง กำลังทำความคุ้นเคยครับกับรถครับการใช้งาน นะครับลูกค้าท่านใดอยากได้รถไถจอห์นเดียร์ครับเบอร์โทรคิมหันอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ